สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็พบกับครูเจนเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งตอนนี้เราเรียนหน่วยที่ สาม เรื่องหินและซากดึกดำบรรพ์กันไปแล้ว ในหน่วยนี้ก็จะมีบทเดียวนะคะ แต่ว่าจะมีหลายเรื่องนะคะ ก็คือกระบวนการเกิดหินวัฏจักรหินและการนำหินและแร่ไปใช้ประโยชน์และเรื่องที่สองการเกิดซากดึกดำบรรพ์และการนำไปใช้ประโยชน์ค่ะอ่ะเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ในเรื่องของมวลหินคืออะไรนะคะ ก็คือของแข็งบนเปลือกโลกนะคะ ที่ประกอบไปด้วยแร่ธาตุชนิดเดียวหรือหลายชนิดแก้วภูเขาไฟและเศษหินนะคะ แล้วแต่ หินแต่ละประเภทนะคะรูปภาพนี้นะคะก็เป็นการแสดงเปลือกโลกทวีป เนื้อโลก เปลือกโลกมหาสมุทรนะคะ แล้วก็มหาสมุทรให้ดูนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดหินขึ้นมานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะมาพูดถึงองค์ประกอบของหินนะคะ เราได้คุยกันไปแล้วในคลิปที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เรียนไปแล้วเนาะหินอัคนีหินตะกอนหินแปรนะคะ มีองค์ประกอบแตกต่างกัน มาดูหินอัคนีนะคะ เกิดจากการเย็นตัวของแมกมาที่อยู่ใต้เปลือกโลกหรือว่าลาวานะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะแบ่งเป็นสองประเภทค่ะ ก็คือหินอัคนีจะแบ่งเป็นสองประเภท ก็คือหินอัคนีแทรกซ้อนและหินอัคนีพุนะคะ เนื้อของหินอัคนีแทรกซ้อนจะหยาบแต่อัคนีพุจะละเอียดกว่านะคะต่อไปนะคะมาพูดถึงหินอัคนีแทรกซ้อนแต่ละประเภทกันนะคะ หินอันแรกนะคะ หินแกรนิตนะคะ จะมีเนื้อหยาบค่ะทุกคนแล้วก็ตัวนี้จะใช้ในการก่อสร้างและการตกแต่งนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ หินไดออไรต์นะคะ ตัวนี้จะเนื้อหยาบแข็งแรงทนทานนิยมใช้ก่อสร้างเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใช้ทำเป็นครกหินได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ต่อมานะคะเป็นหินบะซอลนะคะ มีเนื้อที่ละเอียดนะคะ ประกอบด้วยวัสดุแข็งนะคะ ตัวนี้มีรูพรุนบ้างเล็กน้อยนะคะ ใช้ทำชนวนกันความร้อนนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ หินออฟซิเดียนนะคะ จะเป็นสีดำวาว คนโบราณเนี่ยจะมักใช้ทำอาวุธนะคะ ซึ่งมีเนื้อละเอียดแล้วก็มีผลึกแร่ขนาดเล็กอยู่นะคะ แล้วก็ต่อมาหินพัมมิสนะคะ หินพัมมิสเป็นเนื้อแก้วนะคะ มีเนื้อสักๆ มีรูพรุน น้ำหนักเบาสามารถลอยในน้ำได้นะคะ นิยมใช้ทำวัสดุขัดถูนะคะ ต่อมานะคะเป็นหินไรโอไรต์นะคะ เป็นหินอัคนีพุซึ่งเกิดจากการเย็นตัวของลาวานะคะ ตัวนี้เนื้อละเอียดมากนะคะ มีผลึกของแร่เฟลสปาร์อยู่ในเนื้อหินนะคะ นิยมนำมาใช้ในการก่อสร้างค่ะ แล้วก็ประเภทของหินต่อไปหินตะกอนนะคะ หินตะกอนแบ่งเป็นสองประเภท หินตะกอนเนื้อผสมและหินตะกอนเนื้อประสานนะคะ เรามาดูกันเลยว่าแต่ละประเภทเนี่ยมีหินอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น หินตะกอนเนื้อผสมนะคะ เป็นหินทรายนะคะ ตัวนี้จะมีเนื้อหยาบนะคะ แล้วก็มีเศษหินปูนปนอยู่นะคะ ตัวนี้จะมีพบทั่วไปเลย ใช้ทำตกแต่งบ้านนะคะ แล้วก็หินกรวดนะคะ ตัวนี้มีลักษณะเนื้อหยาบ ใช้ในการทำถนน แล้วก็ทำเป็นหินประดับใส่เป็นกำไลได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นหินดินดานนะคะ หินดินดานจะมีเนื้อที่ละเอียดนะคะ ลักษณะเป็นชั้นๆ เป็นแผ่นๆนะคะ เกิดจากการทับถมของดินเหนียวหรือว่าโคลนนะคะ นิยมใช้ผสมเป็นปูนซีเมนต์ ต่อมาก็คือหินตะกอนนะคะ เนื้อผสมก็คือหินปูน ยกตัวอย่างหินปูนตัวนี้นะคะ จะมีเนื้อที่ละเอียดนะคะ เกิดจากซาก พืชซากสัตว์ทะเลที่ทับถมกันเป็นเวลานานๆนะคะ ใช้ทำปูนขาวแล้วก็ผสมทำคอนกรีตได้นะคะ หินตะกอนเนื้อประสานชนิดต่อมาคือถ่านหินนะคะ เกิดจากซากพืชซากสัตว์นะคะ เกิดจากการตกผลึกทางเคมีนะคะ ซึ่งตัวนี้ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ใช้ในการทำเชื้อเพลิงค่ะ ต่อมาเป็นหินแปรนะคะ หินแปรก็คือเป็นหินที่แปรสภาพไปจากความร้อนแรงดันและปฏิกิริยาเคมี หินแปรจะมีองค์ประกอบของหินเนี่ยเดิมเป็นส่วนใหญ่แต่มีการเรียงตัวในผลึกใหม่นะคะ ยกตัวอย่างหินอ่อนนะคะ ตัวนี้จะมีเนื้อละเอียดถึงหยาบนะคะ ทั้งเนื้อละเอียดแล้วก็เนื้อหยาบเลย ตัวนี้นิยมใช้ในการประดับอาคาร แล้วก็ใช้ในการแกะสลักด้วยนะคะ มีสีขาว สีเทา สีน้ำตาลนะคะหินอ่อนนะคะ เป็นหินที่แปรสภาพมาจากหินปูนค่ะ หินแปรชนิดต่อมานะคะ คือหินชนวน ตัวนี้จะมีเนื้อละเอียดผิวมันนะคะ จะใช้ในการทำกระดานชนวนที่ใช้ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ นักเรียน แล้วก็ตัวนี้นะคะจะใช้ทำเป็นแผ่นอิฐปูทางเดินด้วยนะคะ และหินตัวอย่างตัวสุดท้ายนะคะ คือหินไนซ์ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อหยาบนะคะ ซึ่งแปลสภาพมาจากหินแกรนิตนะคะ นิยมใช้ทำหม้อแล้วก็ทำครกนะคะ ตัวนี้อาจจะมีแถบสีขาวสลับดำบ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับ ลักษณะของหินแต่ละชนิดที่มันมีการสะสมของแร่มานะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของประเภทของหิน องค์ประกอบของหิน ลักษณะของหินแต่ละประเภทนะคะ ยกตัวอย่างมาคร่าวๆ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเรียนรู้แล้วก็ศึกษากระบวนการเกิดหินแต่ละประเภทนะคะ จากคลิปวิดีโอต่อไปนี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนตั้งใจฟังตั้งใจดูนะคะ จากคลิปวิดีโอนี้แล้วเตรียมตัวนะคะ เพราะว่าเราใกล้จะสอบกันแล้วนะคะ ไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ วัฏจักรการเกิดหินค่ะ
ต้นกำเนิดของหินนั้นมาจากหินหนืดหรือแมกมา เมื่อแมกมาดันตัวเองออกมาสู่ผิวโลกชั้นนอก เราเรียกว่าลาวา เมื่อลาวาเย็นตัวลงจึงกลายเป็นหินอัคนีนั่นเองครับ หินอัคนีที่เราคุ้นหูกันก็คงจะเป็นหินแกรนิต หินบะซอลต์ และหินแกมโบ ในขณะที่หินอัคนีเกิดขึ้นมา เวลาผ่านไปบางส่วนก็เกิดการผุพังทลาย และพากันทับถมไปในที่ต่ำกว่า จึงกลายเป็นหินชั้นหรือหินตะกอน หินตะกอนแบ่งได้เป็นสองชนิดดังนี้ ชนิดแรก หินชั้นเนื้อผสม เป็นหินตะกอนพวกกรวดทราย เช่น หินทราย หินดินดาน หินกรวดมน ชนิดที่สอง หินชั้นเนื้อประสาน เกิดจากการตกผลึกทางเคมี เช่น หินปูน หินเชิร์ต และหินเกลือครับ หลังจากนั้นเมื่อหินตะกอนหรือหินอัคนีโดนพลังงานความร้อนและความกดดันจากใต้ผิวโลกจึงกลายเป็นหินแปรนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น หินแกรนิต เปลี่ยนเป็นหินไนส์ หินดินดาน เปลี่ยนเป็นหินฉนวน หินปูน เปลี่ยนเป็นหินอ่อนนั่นเองครับ
จากคลิปวิดีโอนะคะดูจบแล้วอันนี้เป็นภาพวัฏจักรของหินนะคะที่สรุปมาให้นักเรียนนะคะแล้วก็อันนี้เป็นสรุปของหินแต่ละประเภทหินอัคนี หินตะกอนนะคะสรุปเป็น mind mapping มาให้นักเรียนแล้วนะคะแล้วก็หินแปรอันนี้ครูสรุปมาให้เรียบร้อยเวลานักเรียนจะสอบมาอ่านในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ รอฟังงานกันอยู่ใช่ไหมคะอ่าวันนี้ไม่มีงานนะคะครูเจนให้ relax นะคะก็คือตามงานเก่าให้ครบนะคะงานใหม่ยังไม่เพิ่มนะแต่ว่าขอให้ตามงานเก่ากันนะคะทุกคนวันนี้ไม่มีงานไม่มีการบ้านค่ะวันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ